ทุกคนคะสำหรับนันแม็ก ภาคสองก็เดินทางมาถึงคลิปสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน เป็นพิเศษสองนะคะในช่วงของวันลอยกระทงเรามาฟังกันเลยดีกว่าค่ะคลิปที่แล้วเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าคนของคีธเป็นใครแล้วคนของคีธก็มาเปิดตัวในตอนพิเศษ ภาคสองพิเศษหนึ่งคลิปที่ผ่านมาไปแล้ว แล้วต่อกันค่ะสำหรับคลิปนี้ วันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้าน เบิกบานจิตใจเอ้ยเสียงร้องเพลงดังขึ้นในขณะที่แม็กกำลังนอนเล่นมือถืออยู่บนเตียงแม็กก็เลยเงยมามองหน้าคนรัก ซึ่งเดินออกมาจากห้องน้ำเดี๋ยวนะ นี่มันวันลอยกระทงนะนะนันมึงมาร้องเพลงสงกรานต์เพื่อ แม็กถามอย่างขำๆทำไมวะเขาบังคับหรอ ว่าห้ามร้องเพลงวันสงกรานต์ในวันลอยกระทงน่ะ นันถามกลับอย่างกวนๆแม็กได้แต่ส่ายหน้าไปมาให้กับคนรักช่วงเทศกาลลอยกระทงเป็นอีกช่วงที่แม็กกลับมาที่ไทยพอดีแล้วแต่มึงเถอะมึงจะร้องเพลงสวัสดีปีใหม่ด้วยก็ได้นะแม็กเถียงกลับ เพราะความหมั่นไส้คนคนรักที่แบบโคตรจะกวนนันก็เลยขำๆปีนี้เอาไงอยากจะทำกระทงไปลอยอีกไหมนันถามพร้อมกับเดินไปแต่งตัวไม่อะเขากำลังจะรณรงค์เรื่องลอยกระทงในแม่น้ำมันทำให้เน่าเสียกูว่าเราแค่ไปเดินเล่นตามงานลอยกระทงแค่นั้นก็พอละส่วนเรื่องลอยเดี๋ยวมาลอยกันออนไลน์แล้วกันแม็กเสนอขึ้น นันก็เลยเลิกคิ้วเล็กน้อยมองไม่คิดว่ามึงจะเป็นคนรักโลกเหมือนกัน <laughs> นันก็เลยพูดขึ้นยิ้มยิ้มคนเรามันก็ต้องมีพัฒนาการบ้างดิ ใช่ไหมล่ะแหมมีพัฒนาบ้างแหละอีกอย่างกูเพิ่งเห็นคนแชร์เรื่องการลอยกระทงมาเขาว่าลอยกระทงแต่ละครั้งอ่ะมีเข็มหมุดหลายล้านเล่มตกลงในแม่น้ำลำคลองแล้วไหนจะพวกเศษต้นกล้วยใบตองดอกไม้อีกถึงแม้ว่ามันจะย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติแต่มีคนลอยเยอะอ่ะมันก็ไปอุดตันตามท่อระบายน้ำมันก็ไม่โอเคอยู่ดีกูมาคิดดูแล้ว กูไม่เห็นด้วยนะปีก่อนคนก็ต้องมาตัดที่ตักทิ้งออกจากแม่น้ำลำคลองทะเลตั้งมากมายแล้วถ้าเกิดสัตว์มันมากินโดยกินเข็มหมุดเข้าไปในท้องล่ะคงแย่แน่ แม็กก็พูดออกมา มึงจะบอกว่าการลอยกระทงที่สืบต่อๆกันมามันไม่ดีงั้นเหรอนันถามขึ้นเฉยๆเพราะความอยากรู้ความเห็นของคนรัก ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีเทศกาลมันก็มีนัยยะสำคัญของมันสอดแทรกอยู่แล้วแต่เมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนสภาพแวดล้อมมันก็เปลี่ยนเราก็ควรที่จะเปลี่ยนแปลงบางอย่างเพื่อรักษาเทศกาลและสิ่งแวดล้อมของโลกควบคู่กันไปด้วยอย่างลอยกระทงอ่ะเราก็เปลี่ยนมาลอยออนไลน์หรือใครอยากจะขอโทษแม่น้ำคงคาตามความเชื่อก็ไปยกมือไหว้ที่แม่น้ำคงคาที่ริมแม่น้ำเฉยๆก็ได้นี่แม็กพูดออกมา นันก็มองหน้าคนรักอย่างยิ้มยิ้ม ยิ้มอะไรวะแม็กถามภูมิใจวะนันพูดออกมาภูมิใจเรื่อง แม็กก็ตอบกลับมาอีกในที่สุดเงินที่กูส่งควายเรียน มันก็ไม่เสียเปล่า <laughs> นันพูดแย่ออกมาก่อนจะโดนแม็กนี่เบะปากแล้วก็ปาหมอนใส่ นันก็หลบได้ทันพร้อมกับหัวเราะขำๆมึงสิควายแต่งตัวไปได้ละมัวแต่ยืนโชว์อยู่ได้แม็กก็โวยวายแบบไม่จริงจังเพราะตอนนี้มีเพียงแค่ผ้าขนหนูเท่านั้นที่พันเอาไว้ แบบเนี้ยเขาไม่ได้เรียกว่าโชว์ แบบนี้ต่างหากที่เรียกว่าโชว์พูดจบนันก็ปลด ผ้าขนหนูแล้วก็ ผายสะโพกไปมาใส่แม็กโอ้โหแม็กนี่หน้าร้อนวูบวาบเลยถึงแม้ว่าจะจับจะอะไรมามากมายแล้วก็ตามจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างของกันและกันแล้วแต่แม็กก็ยังเขินอยู่ดีไอ้นันแม่งโคตรทะลึ่งเลยมึงอะ แม็กก็พูดพร้อมกับยกมือทั้งสองข้างมาปิดตา <laughs> มึงจะปิดตาทำไมมึงก็เคยมาหมดแล้วเนี่ยแล้วของมึงก็มีนันก็พูดขึ้นโดยที่ตอนเนี้ยก็เดินไปเดินมาโดยที่ไม่ใส่ผ้าขนหนูแล้ว นั่นมันช่วงมีอารมณ์เว้ยแม็กก็พูดออกมานันก็หัวเราะขำๆเลยจนแม็กรู้สึกรู้รู้แล้วว่านันอะใส่เสื้อผ้าแล้วก็เลยยอมลดมือลงมาจากดวงตา นันก็ใส่กางเกงยีนเรียบร้อยแล้วพร้อมกับเสื้อยืดพาดบ่าแกร่งเดินไปหาแม็กที่นั่งอยู่ที่เตียง งั้น มาทำให้มีอารมณ์ไหม นันพูดพร้อมกับยักคิ้วใส่แม็กแม็กก็เลยปัดมือนันออกกูหิวข้าวแล้วหิวข้าวมากกว่ามีอารมณ์อีกรอมึงแต่งตัวอยู่เนี่ยท้องกูร้องหลายรอบแล้วแม็กพูดขึ้นนันก็ยกยิ้มก่อนจะเอาเสื้อที่พาดบ่ามาสวมแล้วก็เดินไปหวีผมจัดทรงเล็กน้อยป่ะหิวก็ไปอยากกินอาหารญี่ปุ่นใช่ไหม นันถามแม็กเลยพยักหน้ารับทันทีเพราะว่าไม่ได้กินนานหลายเดือน ก่อนที่จะลงจากเตียงแล้วก็หยิบกระเป๋าเล็กๆเดินออกจากห้องพร้อมกันเฮียวันนี้เฮียจะไปลอยกระทงที่ไหนตาลถามทันทีเมื่อเห็นแม็กกับนันเดินเดินมา เดี๋ยวคุยกับแม็กก่อนพวกมึงอ่ะถ้าอยากจะไปเที่ยวไหนก็ไปนันพูดเพราะว่าอยากจะให้ลูกน้องอ่ะได้ไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาบ้าง แล้วเฮียไม่ให้พวกผมอ่ะไปกับเฮียหรอตาลถามต่อเพราะเมื่อก่อนเนี่ยปีก่อนๆอ่ะนันก็จะพาลูกน้องอ่ะไปลอยด้วย ไม่ละปีนี้กูจะเดทกับเมียกูสองคนนันพูดยิ้มยิ้มแม็กนี่ได้แต่ส่ายหน้าไปมา ก่อนจะดันหลังให้นันอ่ะเดินไปที่รถได้แล้วและเมื่อขึ้นรถนันก็ขับรถออกไปจากบ้านทันที คิดไว้ยังว่าอยากไปลอยกระทงที่ไหนน่ะ นันถามขึ้นขณะขับรถคิดไว้ละ แม็กพูดที่ไหนวะนันถามกูอยากลองไปเดินเล่นลอยกระทงแถวมหาลัย อืมเคสบ้างอ่ะ กูเคยเห็นเพื่อนกูแชร์บรรยากาศงานหลายปีแล้ว กูเลยอยากจะไปเดินเล่นดูบ้าง แม็กพูดเพราะว่าแม็กไปเรียนต่อต่างประเทศก็เลยไม่ได้สัมผัสกิจกรรมของนักศึกษาในประเทศงานลอยกระทงก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้ แถวนั้นรถติดแถมเป็นวันลอยกระทงอีก นันก็บ่นขึ้นแม็กก็เลยเงียบนันก็เลยหันมามองหน้าคนรักก็เลยถอนหายใจเฮ้ยเออเออ พาไปก็ได้เห็นแก่มึงที่นานๆกลับมาทีเหอะ นันพูดออกมาอย่างจำยอมทำให้แม็กยิ้มออกมาได้ กูตามใจมึงขนาดเนี้ยมึงจะตอบแทนกูยังไง นันแกล้งถามออกไปเดี๋ยวคืนเนี้ยกลับไปถึงบ้านกูจะตามใจมึงบ้างละกัน แม็กตอบ แต่ก็ไม่ได้มองหน้านันนะก็หันออกไปนอกรถแทนเพื่อกลบเกลื่อนความเขิน นันก็หันมองหน้าแม็กแล้วยิ้มอย่างพอใจพูดแล้วนะว่าจะตามใจกูน่ะ นันถามย้ำเออ แม็กก็ตอบกลับไปนันใช้เวลาอยู่พอสมควรก่อนจะขับรถมาถึงห้างซึ่งมันไม่ได้ไกลจากบ้านหรอกเพื่อมากินอาหารญี่ปุ่นตามที่แม็กอยากกิน วันนี้นันก็ใส่เป็นกางเกงยีนสีซีด มีรอยริ้วขาดเล็กน้อยกับเสื้อยืดสีขาวแค่นั้นแหละที่พอจะเห็นเคล้าโครงแผงอกนิดๆผมที่ยาวระดับถึงต้นคอก็ถูกมัดครึ่งหัวแบบเซอร์ๆรองเท้าผ้าใบแบบหุ้มข้อ ซึ่งเป็นหนังกลับแม็กก็เหลือบมองคนรักแล้วรู้สึกหวงขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกอะ่ะเพราะเมื่อก่อนอะ่ะ แม็กก็มองว่านันดูเถื่อนๆ แต่พอดูดีๆมันเป็นความชอบ แบบความเซอร์เท่ๆอ่ะเรียกสายตาหนุ่มๆสาวๆได้เป็นอย่างดีเลย มองอะไรนันถามแล้วก็เลื่อนเมื่อลงจากรถเพราะว่าเห็นแม็กอะยืนมองนันอยู่ หมั่นไส้มึงแม็กพูดออกมานันก็เลยหัวเราะขำๆก่อนจะเดินกอดคอแม็กซึ่งวันนี้แม็กก็ใส่เป็นเสื้อยืดสีขาว แต่ คลุมด้วยเสื้อคาร์ดิแกนสีครีมพร้อมกับกางเกงยีนสีดำรองเท้าผ้าใบ หมั่นไส้กูเรื่องอะไรวะนันก็ถามแม็กก็เลยส่งเสียงฮึดฮัดฮึดฮัดในลำคอคือความจริงอ่ะนันเอ้ยแม็กอ่ะนางห่วงนัน ช่างเหอะกูหิวแล้ว แม็กก็พูดออกมาก่อนที่จะพากันเดินไปที่ห้างซึ่งนันก็กอดคอแม็กไม่ปล่อยเลยซึ่งถ้าเป็นปกติอ่ะแม็กก็คงจะดึงมือออกแล้วเพราะไม่รู้อ่ะ จะ มากอดทำไมเนื่องจากนางเขินสายตาคนอื่นแต่ไม่รู้ทำไมวันนี้แม็กอยากจะให้นันเดินกอดคอไปแบบนี้ตลอดทางเลยส่วนหนึ่งเพื่อแสดงให้คนอื่นได้เห็นถึงความใกล้ชิดของสองคนแล้วก็จะได้รู้ว่าเป็นอะไรกันเมื่อไปถึงร้านอาหารญี่ปุ่นทั้งสองก็พากันเข้าไปข้างในซึ่งติดกับกระจกโดยนั่งคนละฝั่งเพื่อไม่ให้รู้สึกอึดอัดนันกับแม็กก็สั่งอาหาร ภูมิใจไหม อยู่ดีๆนันก็ถามขึ้นทำให้แม็กทำหน้างง ภูมิใจอะไร แม็กถามกลับก็ภูมิใจที่ได้ผัวหล่อไงกูรู้นะที่มึงหึงหวงที่มีคนมองกูใช่ไหม นันก็ถามยิ้มยิ้มแม็กได้แต่เม้มปากแล้วเบะปากนิดๆใส่เลย แล้วไงกูหวงไม่ได้หรือไง แม็กถามกลับ หวงทำไม แบ่งอาหารตายคนอื่นบ้างคนอื่นน่ะเขาได้แค่มองแต่มึงอ่ะได้สัมผัสกูทั้งตัวเลยนะ นันก็พูดยิ้มยิ้มเพราะว่าชอบที่จะหยอกล้อให้คนรักหงุดหงิดแบบนี้แหละ แล้วก็ง้อทีหลัง แล้วถ้ากูอ่ะให้อาหารตาคนอื่นบ้างอ่ะแม็กก็พูดก่อนที่จะแกล้งดึงคอเสื้อของตัวเองอ่ะ ลงมาเพื่อเปิดให้เห็นช่วงหัวไหล่นันก็ลุกขึ้นยืนแล้วโน้มตัวข้ามโต๊ะเข้ามาหาแม็กก่อนจะ จูบลงไปที่ไหล่เนียนของแม็กทันทีทำให้แม็กนี่ตาโตร้อนเผาเลย เพราะว่าตอนเนี้ย คือคนก็นั่งกันอยู่เยอะด้วยและอีกอย่างสองคนก็นั่งอยู่ตรงที่เป็นกระจกด้วยคนก็เดินผ่านไปผ่านมาผ่านมาแม็กนี่รีบดึงคอเสื้อกลับทันที มึงทำบ้าอะไรของมึงเนี่ย แม็กโวยวายออกมาทันทีแต่ไม่ดังมากพร้อมกับมองไปรอบๆว่ามีคนมองหรือเปล่านะ นันก็เลยยกยิ้มร้ายๆที่มุมปาก มึงอยากโชว์ก็โชว์สิคนอื่นได้แค่มองแต่กูได้สัมผัสมึงโชว์ตรงไหนกูก็จะสัมผัสมึงตรงนั้นแหละ นันพูดออกมาพร้อมกับยกยักคิ้วเป็นการสื่อให้แม็กรู้ว่าใส่เสื้อโชว์มากกว่านี้นันก็จะจูบตรงที่แม็กอะ โชว์แหละต่อหน้าคนอื่น มึงมันหน้าด้านจริงๆแม็กก็บ่นคนรักด้วยใบหน้าที่แดงก่ำส่วนนันก็ขำออกมาเบาๆก่อนที่อาหารจะมาเสิร์ฟแล้วทั้งสองคนก็นั่งกินอาหารไปคุยกันไปพออิ่มก็เดินเล่นดูของในห้างไปเรื่อยๆเพื่อรอเวลาไปเที่ยวงานลอยกระทง คิดว่าจะไปถึงตอนไหนวะนันถามขึ้นเมื่อตอนนี้รถติดไฟแดงอยู่สี่แยกเส้นมหาลัยที่จะไปลอยกระทงซึ่งตอนนี้ก็คือแบบติดมากแล้วก็มีกิจกรรมเปิดร้านขายของของนักศึกษาในมหาลัยด้วยคนก็มุ่งหน้าไปที่เดียว ใจเย็นๆสินี่เพิ่งจะห้าโมงกว่าๆเองนะแม็กพูดขึ้นเพราะว่าคำนวณเวลาไว้แล้วว่าน่าจะถึงช่วงประมาณหกโมงเย็นนิดๆซึ่งเป็นช่วงที่น่าจะพอกับการ เดินเที่ยวได้แบบเย็นๆร่มรื่นร่มรื่นพอดี มึงหิวหรือยังแม็กก็ถามขึ้น นิดหน่อยอะนันตอบเพราะรู้สึกว่าอาหารญี่ปุ่นนั้นอะเริ่มย่อยแล้วเพราะมันก็ย่อยไวเหมือนกัน เดี๋ยวเราหาอะไรกินที่นี่เลยแล้วกันนะ แม็กถามกลับเพราะเห็นร้านขายของกินมากมาย นันก็เลยพยักหน้ารับ แล้วก็ทั้งสองคนก็เดินดูของกินและบรรยากาศไปด้วยกัน นันเดี๋ยวกูอะไปซื้อน้ำร้านนั้นหน่อยนะแม็กพูดพร้อมกับชี้ไปยังร้านชานมที่อยู่ไม่ไกล ซึ่งมีคนยอนยืนรอซื้ออยู่เยอะอยู่ เดี๋ยวกูรอตรงนี้นันพูดเพราะไม่อยากจะไปเกะกะหน้าร้านด้วย ขอโทษครับ เสียงติดขี้เล่นดังขึ้นข้างๆทำให้แม็กหันไปมองก่อนจะผงะเล็กน้อยเมื่อมีชายหนุ่มคนหนึ่ง ยืน เกือบชิดตัวของแม็ก ครับแม็กตอบผมอยากจะขอเบอร์คุณได้ไหมครับ อีกคนหนึ่งอีกอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะพูดขึ้นแล้วก็มองแม็กด้วยสายตาแพรวๆบ่งบอกได้เป็นอย่างดีถึงความเจ้าชู้ ไม่สะดวกครับขอโทษด้วยนะครับ แม็กตอบกลับพร้อมกับมองไปที่นันซึ่งตอนนี้กำลังขมวดคิ้วมองอย่างสงสัยอยู่ ผมชื่อโดมนะครับแล้วคุณชื่ออะไรอีกฝ่ายก็ไม่ละความพยายามแต่ไม่ทันที่แม็กจะตอบนันก็เดินเข้ามาหาแม็กพอดี พร้อมกับ เพื่อนของอีกฝ่ายพอดีไอ้โดม กั้งให้มาตามอ่ะ ต้องถึงคิวที่มึงขึ้นแล้วนะเว้ยเพื่อนอีกคนพูดขึ้นพร้อมกับมาดึงแขนเพื่อนที่ชื่อโดมอ่ะออกไปอย่างเร่งรีบ อะไรของพวกมึงวะเนี่ยขัดจังหวะกูชิป คุณครับ เดี๋ยวเดินไปที่ซุ้มเดือนได้นะครับ ผมอยู่ที่นั่น โดมรีบพูดกับแม็กทิ้งท้าย เมื่อถูกเพื่อนๆอ่ะลากไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้แม็กยืนงง มีอะไรกันอ่ะ นันถาม กูก็กำลังงงๆอยู่เหมือนกัน น้องมันเข้ามาขอเบอร์กู แต่กูไม่ได้ให้ แม็กตอบ อืม รีบซื้อน้ำเถอะ จะได้เดินไปเที่ยวต่อ นันพูดขึ้น เมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรแล้ว มึงมึงมึงกูอยากไปลองเล่นกิจกรรม สมทบทุนให้น้องๆได้ไหม แม็กพูด เมื่อเห็นกิจกรรมเดือนตกน้ำอยู่ใกล้ๆ เอาสิ นันตอบอย่างเอาใจ แล้วทั้งสองคนก็เดินไปที่ซุ้ม ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นหญิงสาว และก็เป็นเพื่อนเพศทางเลือกที่ต่างมาชื่นชมความหล่อ และก็ซิกแพคของเดือนคณะต่างๆ ที่ถูกนำมาเป็นหุ่นในการนั่ง เป็นหนุ่มตกน้ำอะแทนสาวน้อยตกน้ำ และทันทีที่เห็นนันกับแม็กเดินเข้าไป สายตาหลายคู่ก็พุ่งเข้ามาทันที เพราะสองคนก็คือฉายแววมาก ก็คือแบบออร่าพุ่งมาก สวัสดีครับพี่ๆ สนใจเล่นเดือนตกน้ำไหมครับ คนที่มาคอยบริการด้านหน้าก็รีบทักทายแม็ก พร้อมกับบรรยายถึงรายได้ที่จะนำไปสมทบทุนพัฒนาโรงเรียนที่ห่างไกลความเจริญทันที เท่าไหร่หรอ แม็กถาม ส่วนนันก็ยืนอยู่ข้างๆ นิ่งๆ เจ็ดลูกหนึ่งร้อยบาทครับ นักศึกษาตอบ งั้นเอาหนึ่งร้อยครับ แม็กตอบแล้วก็ส่งเงินให้ เลือกเลยพี่จะปาคนไหน มีชายหนุ่มหน้าตาดีสามคนนั่งถอดเสื้ออยู่ประจำอยู่ที่เหนือกับถังใส่น้ำอยู่ ซึ่งบังเอิญว่าจริงๆหนึ่งในนั้นน่ะเป็นคนที่มาขอเบอร์แม็ก เลยทำให้แม็กอ่ะจำได้ว่าอีกฝ่ายอ่ะอยู่ซุ้มเดือน ซึ่งนันเองก็จำอีกฝ่ายได้เหมือนกัน อ่า มาหาผมถึงที่เลยนะครับ เสียงแซวของหนุ่มคนนั้นที่ชื่อโดมทักขึ้นทำให้หลายๆคนมองมาที่แม็กทันที เพราะโดมถือว่าเป็นที่นิยมของบรรดาสาวๆอยู่เหมือนกัน เนื่องจากเป็นเดือนคณะมนุษย์ ไอ้รุ่น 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 ให้เขามาปากูได้ กูยอมให้คนเนี้ยปาทั้งคืนเลยก็ได้ โดมพูดขึ้นทำให้เพื่อนๆนี่โห่แซวกันออกมา แม็กมองหน้านันเล็กน้อย เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายออกตัวแรงใส่ขนาดนี้ แม็กเองก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาสนใจตัวเองด้วยแหละ ปามาใส่ที่หัวใจผมได้นะครับ โดมก็ยังคงแซว หลายคนนี่ให้ความสนใจว่าแม็กคือใคร แต่ไม่ทันที่แม็กจะตอบอะไร นันก็ล้างถังใส่ลูกบอลที่แม็กถืออยู่มาถือไว้เอง งั้นถ้าให้แฟนเขาปาให้อ่ะจะว่าอะไรไหมน้อง นันพูดออกมาเสียงนิ่งๆ ทำให้เกิด เอส แอร์ เกิดขึ้นช่วงหนึ่ง เดสแอร์ เกิดขึ้นช่วงหนึ่ง คนชื่อโดมนี่ชะงักไปเลย เพราะไม่คิดว่าแม็กจะมากับแฟน แถมแฟนของแม็กก็ดูน่ากลัว ต่างจากแม็กไม่น้อยเลย นันยกยิ้มขึ้นนิดๆที่เห็นสีหน้าเวอร์ๆของโดม ใครจะปาก็ได้ครับพี่ ชายหนุ่มคนที่เป็นคนเก็บเงินพูดตอบกลับทันทีอย่างหวั่นๆ ดี พี่อยากช่วยสมทบทุน งั้นเอาลูกบอลอีกห้าร้อยบาท นันพูดพร้อมกับส่งเงินให้ชายหนุ่มห้าร้อยบาทก็สามสิบห้าลูกเลยนะรวมกับของกูอีกสี่สิบสอง ก็สี่สิบสองลูกเลยนะนันแม็กพูดขึ้นอย่างอึ้งๆ ทำบุญไง นันตอบก่อนที่แม็กอ่ะจะช่วยรับถังลูกบอล ตอนนี้หลายคนให้ความสนใจนันที่กำลังจะปาลูกบอลใส่โดม แฟนคุณจริงๆเหรอโดมถามออกมาเสียงอ่อยๆเล็กน้อยเมื่อเห็นสายตาดุๆของนัน อืมแฟนผมเอง แม็กตอบกลับ ส่วนหนึ่งเพื่อประกาศอ้อมๆให้คนที่ยืนจ้องนันอยู่รู้ด้วย พร้อมอย่างน้องพี่อยากจะปาใส่หัวใจน้องจะแย่อยู่แล้วเนี่ยนันพูดกลับยิ้มๆทำเอาโดมเนี่ยหน้าเสียไปเลย เพื่อนๆก็ช่วยกันพูดอะไรไม่ได้ เพราะนันไม่ได้หาเรื่อง แถมยังสมทบทุนเล่นกิจกรรมด้วยนันก็ลองปาลูกแรกไปก่อนซึ่งไม่โดนเป้า เพราะแค่จะทดลองน้ำหนัก และแรงปาให้พอดี โดมตอนนี้นั่งตุ้มๆต่อมๆนันก็ทดลองปาไปลูกสองลูกพอจับทางได้เหลือลูกบอลอีกสี่สิบลูกนันยกยิ้มที่มุมปากแล้วก็จ้องไปที่โดมก่อนจะเริ่มปาตุ๊บ โดมก็ตกน้ำแล้วค่อยๆปีนขึ้นมานั่ง และนันก็ปาไปเรื่อยๆนันปาแม่นทุกลูกโดมตกน้ำไปแล้วขึ้นมาอยู่อย่างนั้นซ้ำๆจนตัวสั่นงกๆเออพี่ครับพวกผมขอเปลี่ยนคนได้ไหมครับเพื่อนของโดมคนหนึ่งพูดขึ้น แล้วก็มองมาทางนันแบบกล้าๆกลัวๆจะรีบเปลี่ยนไปไหนให้พี่ปาให้หมดนี่แหละ เพื่อนน้องบอกว่าได้ทั้งคืนไม่ใช่หรอ นันพูดกลับแบบเสียงนิ่งๆส่วนแม็กก็ยืนยิ้มขำๆข้างๆนันจนในที่สุดนันก็ปาครบทุกลูกเพื่อนๆนี่รีบเอาผ้าขนหนูมาให้โดมทันทีเลย ขอบใจมากนะน้องสนุกมากจริงๆนันพูดก่อนจะกอดคอแม็กเดินออกจากซุ้มอย่างสบายอารมณ์และได้ยินเสียงแว่วๆของบรรดาเพื่อนของโดมดังลอยออกมา เป็นไงล่ะมึงเสือกเจ้าชู้ไม่ดูตาม้าตาเรือ ฮึฮึขำเด็กคนนั้นชิบหายตกน้ำจนตัวซีดแม็กก็พูดออกมาขำๆนันก็ยกยิ้มที่มุมปากจริงๆก็ไม่ได้อยากไม่ได้โกรธอะไรเด็กหนุ่มหรอกนะ แค่หมั่นไส้และอยากจะแกล้งเล่นโทษฐานมาจีบแม็กแค่นั้นเอง ให้เป็นบทเรียนว่าจะจีบใครก็ช่วยดูให้แน่ใจก่อนว่า เขาอะมากับผัวหรือเปล่า นันตอบออกมาก่อนที่ทั้งสองคนจะพากันเดินเล่นต่อระหว่างทางก็มีคนมาขายกระทงบ้างต่างส่งเสียงเรียกให้ซื้อบ้างแต่นันกับแม็กก็ตกลงกันแล้วว่าจะไม่ลอย จริงอย่างที่มึงพูดนะว่ามันเป็นขยะจริงๆนันพูดเมื่อเห็นกระทงที่ลอยอยู่เต็มแม่น้ำ ไม่รู้ว่าในสระเนี่ยมีปลามีสัตว์อะไรบ้างนะ ถ้าน้ำเน่านี่ปลาตายได้เลย แม็กก็พูดออกมา แต่ก็นะ มันเป็นความเชื่อและความพอใจส่วนบุคคล เราไปบอกให้คนเขาเลิกลอยกระทงจริงๆอะไม่ได้หรอก นันยกยิ้มเล็กน้อยทั้งสองก็ยืนลอย ต้องก็ยืนดูคนลอยกระทงอยู่อย่างนั้นแหละ ก่อนจะพากันเดินต่อเดินเล่นต่อ มึงกินของที่ขายข้างทางแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ นันก็แกล้งถามขึ้น เพราะถ้าเป็นแม็กเมื่อก่อนอะคงไม่เดินเล่นอะไรที่แบบนี้แหละ และคงไม่ซื้อของกินเล่นที่ตั้งขายที่โต๊ะแบบนี้แน่นอน ตั้งแต่คบกับมึงไง แม็กพูดขึ้นอย่างขำๆ จริงอยู่ที่เมื่อก่อนอะค่อนข้างถือตัวและเย่อหยิ่งกับทุกสิ่ง แต่พอได้คบกับนัน ก็ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตในอีกแง่มุม ก็ทำให้แม็กอะเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นมาได้ เมื่อทั้งสองเลือกซื้อของกินได้พอสมควรแล้ว ก็ชวนกันมานั่งหลบมุมริมสระบ้าง มึงว่าคนที่ลอยกระทงสองอันนั้นอะเป็นแฟนกันไหม แม็กชี้ไปที่กระทงสองอันที่ลอยคู่กัน ถ้าเป็นอย่างที่มึงสงสัยงั้นกระทง ตรงนั้น คบกันแบบ สามคนเลยสินะ นันก็ชี้ไปที่กระทงสามอันที่กำลังลอยติดกันทำให้แม็กหัวเราะขำ ก็ไม่แน่นะมึง แม็กพูดยิ้มยิ้มก่อนที่จะนึกอะไรบางอย่างได้ พอดีเลยมึง เรานั่งอยู่ริมสระแบบนี้ได้บรรยากาศดีเลย แม็กพูด ทำไมมึงอยากจะเอาดอที่นี่เหรอ นันก็ถามแบบกวนๆ ก่อนจะโดนแม็กนี่ทุบไปที่ไหล่อย่างหมั่นไส้ บ้านมึงสิ กูหมายถึงจะให้ลอยกระทงออนไลน์ไง แม็กพูดแล้วก็หยิบมือถือขึ้นมา แล้วก็กดเข้าไปในเว็บลอยกระทงออนไลน์ มึงดูสิ เขาให้เลือกกระทงได้ด้วย แม็กพูดยิ้มยิ้มแล้วก็กดเลื่อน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  เอากระทงที่เป็นใบตอง ก็ได้ง่ายดี นันพูด และแม็กก็กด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 ทันที เขาให้ใส่ของในกระทงได้หนึ่งชนิดเอาแหละ แต่ละอย่างมีความหมายไม่เหมือนกันด้วย แม็กพูดออกมายิ้มยิ้มเพราะไม่คิดว่าจะมีอะไรแบบนี้ด้วย มีอะไรบ้างอ่ะ อ่านให้ฟังหน่อยสิ นันตอบ อืม ถ้าใส่ดอกดาวเรืองก็หมายถึงรุ่งเรือง พุ่งแรง บานไม่รู้โรย รักหวานยาวนาน ดอกรัก รักดี มีมิตรแท้ ใส่เงินใส่ทองก็มีเงินมีทอง ใส่ข้าวสารก็มีโชคดีมีคนเปย์ ใส่กล้วยไม้ก็สุขภาพดีไร้โรคภัยแม็กอ่านทั้งหมดให้นันฟัง ใส่ได้แค่อันเดียวงั้นเหรอ นันถาม อืม มึงจะใส่อะไรเลือกเลย แล้วแต่มึง นันพูด แม็กก็เลยนั่งอ่านความหมาย อืม เอาดาวเรืองแล้วกัน งานรุ่งพุ่งแรง ตอนเนี้ยกูกำลังเรียน ส่วนงานของมึง ก็ มีอยู่แล้ว บานไม่รู้เลย รักหวานยาวนาน กูว่ามึงกับกูอะน่าจะรักหวานยาวนานกันอยู่แล้วแหละ คำพูดของแม็กทำให้นันยิ้ม ใส่เงินทอง มีเงินทองใช้ตลอดปีก็ไม่หมด อันนี้น่าสน ข้าวสารโชคดี มีคนเปย์ กูมีมึงคอยเปย์อยู่แล้วนี่ เนอะ กล้วยไม้สุขภาพดีไร้โรคภัย กูว่าอันเนี้ย ก็น่าจะดีว่ะ งั้นเลือกกล้วยไม้แล้วกันนะ แม็กก็พูดขึ้นมาและตัดสินใจได้ ทำไมถึงเลือกอันนี้ล่ะ นันถาม ถ้าสุขภาพดีไร้โรคภัย ก็ทำให้ชีวิตยืนยาวพอที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดนะสิ แม็กตอบ ทำให้นันหัวเราะขำออกมาพร้อมกับยกมือมาโยกหัวคนรัก เออ งั้นเอากล้วยไม้ก็ได้ นันก็ตอบ แม็กก็เลยกดกดกดพร้อมกับอธิษฐาน แล้วก็ใส่ชื่อคนที่จะลอย กูใส่ชื่อมึงก่อนนะ พูดจบแม็กก็ใส่ชื่อนันลงไปแล้วกดลอย จากนั้นก็ใส่ชื่อแม็ก เรียบร้อย มึงดูสิ แม็กพูดขึ้นมาแล้วก็ยื่นมือถือให้กับนันดู อืม กูกดลอยเลยนะ แม็กพูด เรียบร้อย แล้วแม็กก็พูดขึ้น ฮึฮึแบบเนี้ยนั่งลอยที่บ้านก็ได้นะ นันแกล้งพูดออกมา ก็มาลอยที่นี่ก็เอาบรรยากาศไง แม็กตอบกลับ แล้วทั้งสองก็นั่งกินของที่ซื้อมาจนหมด ก็เอาขยะไปทิ้งแล้วเดินเล่นอีกสักหน่อย มึงกลับบ้านกันเถอะ แม็กเอ่ยชวน เมื่อเห็นว่าตอนเนี้ยก็เดินเล่นกันพอสมควรแล้ว มึงเดินเล่นจนพอใจแล้วใช่ไหม นันถาม อืม เดี๋ยวซื้อของกินอีกหน่อยก่อนกลับแล้วกันนะ แม็กชวน นันก็ไม่ได้ขัดขัดอะไรนะ ก็ซื้อของกินกลับมาที่รถ เฮ้ย ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย แม็กก็พูดขึ้น หลังจากที่มาถึงรถ พอเริ่มดึกคนก็เหมือนจะเยอะกว่าเดิมอีก นันพูด เพราะว่าระหว่างทางที่เดินมากลับมา ก็เห็นว่ามีคนสวนกลับเข้าไปเยอะเหมือนกัน นั่นสิ แม็กก็ตอบ แล้วมองหน้าคนรักที่ขับรถออกมา นัน มึงเห็นนักศึกษาทำกิจกรรมต่างๆแบบเนี้ย เคยคิดเสียดายบ้างไหม แม็กถามออกมาตรงๆ เสียดายอะไร นันถาม ก็เสียดายเรื่องแทนที่มึงจะได้ใช้ชีวิตนักศึกษามหาลัยกับเขา แต่กลับต้องมาทำงานดูแลทุกอย่างแทนพ่อของมึงไง แม็กพูด ไม่อ่ะ กูเคยบอกแล้วว่ากูไม่เหมาะกับการเรียนอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่ กูจบแค่ปวสก็พอละ กูชอบทำงานมากกว่า นันพูดออกมาแบบไม่ใส่ใจ จริงอยู่ที่การศึกษามันค่อนข้างที่จะสำคัญสำหรับการใช้ชีวิตเรียนรู้ ในสิ่งที่ไม่รู้ แต่นันก็เรียนรู้การใช้ชีวิตอะว่ามันมาถึงทุกวันนี้นันทำได้ยังไง เอาจริงๆ ถึงแม้ว่ามึงจะจบปวส แต่ประสบการณ์ชีวิตมึงอะเยอะกว่ากูมากเลย แม็กก็พูดขึ้นมา นันก็เลยยิ้ม ทุกอย่างอะมันต้องค่อยๆเรียนรู้กันไป นันพูด เพราะว่าไม่ค่อยจะไม่เคยน้อยใจหรือเสียดายอะไรเลยกับชีวิตในรั้วมหาลัย ถึงแม้ว่าตัวเองอะคือเพราะว่านันอะคิดว่าตัวเองอะยังดีกว่าอีกหลายๆคนอีก นันได้เจอมิตรดีๆ ได้โอกาสดีๆเข้ามารวมถึงได้ฝึกความอดทนที่ทำให้มีทุกวันนี้ได้ อย่าลืมที่ตกลงกันไว้ล่ะ นันพูด ทำให้แม็กงงเลย อะไรวะ แม็กก็ถาม ก็ที่มึงบอกว่าคืนนี้มึงจะตามใจกู เพราะกูตามใจมึง พามึงมาเที่ยวงานลอยกระทงที่มหาลัยไง นันพูด ทบทวนความจำแม็กนี่เม้มปากเลย กูถึงได้ชวนกลับบ้านนี่ไง แม็กก็พูดเสียงออมแอมทำให้นันยกยิ้มขำ แม่งเอ้ยถ้าจอดข้างทางได้กูจอดไปแล้วนั่นนี่เมียให้มึงตามใจกูแล้วเนี่ย นันก็แกล้งพูดออกมาไอ้บ้าเอ้ยไปตามใจที่บ้านเว้ยแม็กนางก็โวยวายออกมา สร้างเสียงหัวเราะให้กับนันได้เป็นอย่างมาก ชีวิตเนี้ยนันไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่าการได้เห็นรอยยิ้ม ได้ยินเสียงหัวเราะของคนรักแบบนี้ตลอดไปทุกคนจบแล้วนะคะสำหรับนันแม็กภาคพิเศษ ภาคสองจบทุกตอนแล้วภาคสองของภาคสองนะจบทุกตอนแล้วภาคสามต้องรอลุ้นนะคะแต่ว่าต่อไปก็ยังมีอีกนะคะมีคู่ของโอมสองที่ทุกคนอยากรู้ว่าจุด spark จุดเริ่มต้นของโอมสองอ่ะเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วสองนี่บุคลิกก็คือสองนี่ตอนที่แบบขัดขวางดิวนี่ก็สุดฤทธิ์เลยนะที่ดิวมาจีบสามแล้วมาดูคู่ของตัวเองบ้างแล้วตอนนี้ตัวเองกำลังปกปิดที่บ้านอยู่ที่บ้านจะรู้หรือเปล่านะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าดิวกับ สามรู้เนี่ย จะล้อสองหรือเปล่าหรือว่า โอมอ่ะจะสารภาพหรือว่าทำอะไรที่มันชัดเจนกับสองยังไงบ้างเราต้องคอยติดตามนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย